เมนูนี้แปลกๆดีนะครับ แต่อร่อยมากๆครับ หมูสับต้มยำเต้าหู้ไข่ครับ เริ่มตั้งกระทะเลยครับ เทน้ำเปล่าลงไปครับ เปิดไฟรอจนกว่าน้ำจะเดือดนะครับ แล้วก็ตามด้วยรากผักชีครับ ตามด้วยผงปรุงรสครับ แล้วก็ ซอสซีอิ๊วขาวครับ พอน้ำเดือดขึ้นมา สีก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ คราวนี้เชฟจะใส่หมูสับลงไปเลยครับ หมูสับ เชฟจะเอาลงไปทั้งก้อนเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆให้เขาแตกตัวออกแต่ยังจับเป็นก้อนกันอยู่นะครับ ในส่วนของ ส่วนผสมทั้งหมดนั้น เชฟพิมพ์ไว้ท้ายคลิปเลยนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่ครับ เมื่อหมูสับเดือดได้ที่แล้วก็จะมีฟองขึ้นมา เราก็หมั่นช้อนฟองหน่อยนะครับ จะทำให้น้ำต้มยำของเรา ไม่สีดำขุ่นนะครับ ก็หมั่นช้อนฟองไปเรื่อยๆครับ น้ำเริ่มสีใสขึ้นแล้วเห็นไหมล่ะครับ แล้วก็หมูสับของเราเริ่มสุกหมดแล้วครับ คราวนี้เชฟก็จะเติมด้วยเต้าหู้ไข่ลงไปเลยครับ เต้าหู้ไข่จะหั่นเป็นท่อน ใหญ่ๆหน่อยนะครับ ก็ ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาครับ ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายสักเล็กน้อยครับ แล้วก็ตามต่อด้วยพริกป่นครับ ความเผ็ดแล้วแต่ชอบเลยนะครับ เพิ่มเติมกันได้ครับ รสชาติทั้งหมด อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ ชิมรสชาติปรุงรสชาติตามใจชอบกันได้เลยนะครับ เมื่อรสชาติเป็นที่ถูกใจแล้วนะครับ คราวนี้เชฟจะเติม ถั่วป่นลงไปครับ เพิ่มความมันเพิ่มความนัวให้กับต้มยำของเรานะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกเล็กน้อยครับ ตบท้ายด้วย ใบต้นหอมผักชีซอยนะครับ ลงไปได้เลยครับ คราวนี้เชฟก็ดับแก๊สเลยนะครับ แล้วก็เติมความเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาวลงไปครับ นี่แหละครับ ครบถ้วนจบกระบวนความแล้วครับ ไม่รู้ว่าเมนูนี้จะได้เป็นกับข้าวหรือเป็นกับแกล้มดีนะครับ โอ้โห ลองทำกันดูนะครับ เป็นเมนูที่มีโปรตีนสูงทีเดียวครับ เมนูนี้ อร่อยมากๆ